เอ๊ะ กลิ่นอะไรหอมๆอื้อหือสายหวานสายฟินไม่ควรพลาดกับร้านเค้กป้าแอน มีทั้งเค้ก แยมโร บราวนี่ คุกกี้ ขนมอบต่างๆ ว้าว และช่วงนี้เขามีฉลองโปรโมชั่นเปิดร้านใหม่ วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนี้ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทั้งร้านเลยแหละ วันเดียวเท่านั้นนะ ร้านเค้กป้าแอน ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านพฤกษา สิบสอง คลอง สาม ข้างร้านทุกอย่าง ยี่สิบ ร้านเปิดให้บริการตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ เปิดตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าถึง สองทุ่มครึ่ง โทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า เก้า แปด ศูนย์ เจ็ด เค้กป้าแอน เค้กอร่อย เค้กอบใหม่จากเตาทุกวัน
เดินตามมาเลยไม่ต้องทำเป็นงงนานๆคนสวยต้องมองนานๆมองนานๆคนสวยต้องมองนานๆมองนานๆคนสวยต้องมองนานๆมองนานๆคนสวยต้องมองนาน
บอสอีเวนต์กรุ๊ปสื่อโฆษณาครบวงจรต้องบอสอีเวนต์กรุ๊ป